สวัสดีค่ะเพื่อนนักเรียนทุกคนคะวันนี้ค่ะพี่มาพร้อมกับกระดานเนาะที่ทุกคนคุ้นชินแล้วเรามาอยากจะมาพูดกันถึงเรื่องการทำการบ้านของนักศึกษาของเราในแต่ละปีค่ะจริงๆแล้วเนี่ยค่ะพี่เชื่อว่าในช่วงนี้ค่ะตั้งแต่โควิดที่ผ่านมาเนี่ยมันมีเรื่องความท้าทายที่เข้ามาในชีวิตแต่สิ่งหนึ่งที่พี่ เห็นว่าเป็นเรื่องสำคัญแล้วก็อยากจะให้ทุกคนนะคะให้ของขวัญกับทุกคนว่าในการเดินทางครั้งนี้มันอาจจะดูเหมือนยากมากเนาะแต่พี่เชื่อว่าวันนี้ค่ะถ้าเรามารวบรวมแล้วก็ทำให้มันเห็นเป็นแบบแผนขึ้นมาพี่เชื่อว่ามันจะทำให้เราทำการบ้านได้ง่ายขึ้นอันนี้จึงเป็นวัตถุประสงค์ของเรานะคะที่เราอยากจะพูดถึงการทำการบ้านทั้งหมดสามปีโดยครั้งนี้เราจะสรุปให้ฟังค่ะว่าการบ้านในแต่ละปีเนี่ยค่ะหรือเนื้อหาในแต่ละปีของเราเนี่ยค่ะมีอะไรบ้างเพื่อให้ทุกคนได้รู้ว่าวันที่เราจะต้องไปทำการบ้านเนี่ยค่ะเราจะต้องหยิบเนื้อหาอะไรมาทำงานค่ะ พี่อยากจะเริ่มด้วยภาพรวมก่อนนะคะว่าเวลาเราพูดถึงภาพรวมอะค่ะว่าเวลาที่เราเรียนนะคะเราเรียนทั้งหมดเนี่ยค่ะมีสิบโมดูลแต่โมดูลที่สำคัญมากๆเลยค่ะมันเป็นโมดูลของ Foundation Course ที่หลายคนเนี่ยอาจจะเรียนมาแล้วหลายปีนะคะแล้วก็อาจจะรู้สึกว่าเอ๊ะแล้วที่เราเรียนมาทั้งหมดเนี่ยใน Foundation Course เนี่ยเราเรียนอะไรเหรอพี่อยากให้ภาพอย่างนี้ค่ะ Foundation Course เนี่ยค่ะเป็นประตูบานแรกที่ทำให้เราเข้าใจนะคะ กฎของ Biography Law ค่ะเราคงทราบนะคะว่าทุกครั้งที่เราพูดถึง Biography Law หรือสิ่งที่ครูพูดเนี่ยค่ะครูก็จะพูดถึงเรียกว่าเป็น Cosmic Law นะคะ Earthly Law และเราซึ่งอยู่ตรงกลางเรียกว่า Human Development Law นะคะ Law ต่างๆเนี่ยค่ะ ครูเนี่ยค่ะให้เนื้อหาที่เยอะมากพี่ใช้คำว่าเยอะมากเลยเนาะในสามวันที่เราเจอกันฉะนั้นเนี่ยค่ะวันนี้ถ้าเราเป็นนักเรียน Biography และเราพร้อมที่จะเป็นนัก Biography Consultant เนี่ยค่ะเนื้อหาที่ท่านจะต้องมีอยู่ในมือตอนนี้กลับไปทบทวนตอนนี้คือเนื้อหาวิชา Foundation ค่ะในเนื้อหาวิชา Foundation มีอะไรบ้างนะคะเดี๋ยวพี่อ่านคร่าวๆให้ฟังนะคะว่าว่าเวลาที่เพื่อนอยากจะรู้ว่าเอ๊ะแล้วเราเรียน Foundation เรียนเรื่องอะไรไป สิ่งหนึ่งใน Foundation ที่เราเรียนนะคะเราเรียนแน่นอนค่ะเรื่อง Biography Law ว่ามันคืออะไรที่เมื่อกี้พี่ย้ำไปแล้วนะคะแต่ว่าใน Foundation เนี่ยเราเรียนทั้งเรื่อง Four Body เราเรียนทั้ง Thinking Feeling Will เราเรียนทั้ง Body Soul Spirit Development นะคะในแต่ละช่วงวัยต่างๆเราเรียนทั้ง Lunar Node นะคะหนึ่ง สอง สามพูดถึง Crisis ต่างๆพูดถึง Mirroring อะค่ะที่มันกลับมาซ้ำอีกแล้วก็พูดถึงการเกิด Pattern เกิดการเกิดซ้ำแล้วก็ River of Life สิ่งที่สำคัญในใน Foundation แล้วก็ทิ้งเอาไว้อะค่ะว่าทำให้เราต้องคิดต่อตอนจบถ้าใครจำได้ในช่วง River of Life ค่ะ ครูพูดถึงคำว่า unfinished business อะค่ะ ซึ่ง unfinished business อันนั้นนะคะคือ mission in life ของเราที่ทำให้เราเริ่มเส้นทางของการเป็นนัก Biography Consult พี่เชื่อว่าคนที่เรียน Foundation Course จบ ในช่วงแรกเนี่ยค่ะ เราอาจจะรู้สึกว่าเรายังไม่ได้อยากเป็นนัก Biography เนาะแต่บางทีมันอาจจะมี calling อะไรบางอย่างที่เรารู้สึก เออ หลังจากเรียน Foundation จบแล้วเนี่ย เราสนใจที่จะเป็นนัก Biography Consult ค่ะ ทีนี้เรามาดูกันค่ะ ว่าตอนที่เราตัดสินใจที่จะเรียนแล้วก็เป็นนัก Biography Consultant เนี่ยค่ะ โมดูลในแต่ละโมดูล โมดูลหนึ่งขีดหนึ่ง หนึ่งขีดสอง หนึ่งขีดสาม ที่เราเรียนเนี่ย เรียนเรื่องอะไรกันนะคะ เผื่อว่าเพื่อนๆจะได้จำได้ว่าเดี๋ยวพี่ก็เลยเปิดให้ดูเลยเนาะ พี่จะบอกว่าเรามีสรุปไว้แล้วนะคะว่าโมดูลที่หนึ่งอะค่ะ เวลาที่เราพูดถึงอะค่ะ เราพูดถึงเรื่องของสิ่งหนึ่งที่เราใช้คำว่าเป็นการจัดประเภทมนุษย์นะคะเนาะธีมถ้าใครจำได้เนาะที่เรียน Seven Soul Type นะคะ แล้วก็ Seven Planet ถูกไหมตอนนี้เราเรียน Seven Planet กัน แล้วก็เรียน Four Temperament แล้วก็เรียนเรื่อง ดี ไอ เอส ซี ซึ่งตรงนี้ค่ะก็มีรายละเอียดที่เราจะต้องเข้าใจทำความเข้าใจในในแต่ละอันเนี่ยค่ะ ก็จะมีครูก็จะให้ทั้งเครื่องมือในการที่เราจะสามารถถ้าใครจำได้นะคะ ก็คือเอาไปทำเรื่องของเอ่อตรวจว่าเอ๊ะตัวเองเป็น temperament อะไร ตัวเองเป็นดวงดวงจิตอะไร soul type เราเป็นยังไงนะคะ คือนั่นเรียนเรื่องของตัวเอง แต่ในโมดูลหนึ่งขีดสองอะค่ะ เราเรียนเรื่องของ helping conversation ซึ่งอันนี้ค่ะสังเกตนะคะ โมดูลอะไรที่เป็นขีดสองเนี่ยมันเป็น process ปกติแล้ว process อันนี้ค่ะมันเป็นทักษะที่เราต้องฝึกในฐานะนัก biography อะค่ะ ฉะนั้นในตรงนี้โมดูลหนึ่งขีดสองจึงเป็นชื่อเรื่องของบทสนทนาที่สร้างความเข้าใจในชีวิต ซึ่งบทสนทนานี้ค่ะ ก็มีเครื่องมือในการฝึกการฟัง สาม ระดับ ไม่ว่าจะเป็น thinking feeling will นะคะ แล้วมีวิธีการและพูดถึงพูดถึงการยังร้อยเรื่องของ Seven Planet ว่าถ้าเราจะพูด thinking feeling will อันนั้นด้านหนึ่ง แล้วมีการพูดแบบดาวทั้ง เจ็ด ดวงด้วย ซึ่งตรงนี้เป็นเรื่องสำคัญอีกอันนึงค่ะ ซึ่งส่วนใหญ่เพื่อนอาจจะพลาดไปว่าเราคิดว่าการสนทนาที่เกื้อกูลเนี่ยไม่เกี่ยวกับดวงดาว จริงๆแล้วก็ยังเกี่ยวกับดวงดาวที่อยู่ในโมดูลหนึ่งขีดหนึ่งอยู่ค่ะ คราวนี้มาดูอันที่สามอะนะคะโมดูลหนึ่งขีดสามเนี่ยค่ะก็เป็นพูดถึงการเรียนรู้ สาม แบบนะคะ ซึ่งการเรียนรู้ สาม ทางตรงนี้ค่ะ มันก็จะเริ่มแล้วว่าการเรียนรู้ทางโลก การเรียนรู้เรื่องของ soul ของตัวเองนะคะ หรือว่า destiny learning ฉะนั้นเราจะเห็นว่าใน สาม โมดูลที่ครูออกแบบมาเนี่ยค่ะ ครูออกแบบมาเพื่อทำให้เราอะค่ะ ฝึกฝนตัวเองเข้าใจตัวเองก่อน ว่าเราเนี่ยมี personality type เป็นยังไง เอ่อเรามีเรามี soul type เป็นอย่างไร แล้วเรามี temperament เป็นอย่างไร วิธีการพูดของเราเป็นอย่างไร เวลาฟังคนอื่นที่พูดแตกต่างกับเรา ถ้าเราจะต้องไปฟังลูกค้าฟังอย่างไร แล้วอันสุดท้ายอะค่ะ ก็จึงพูดถึงเรื่องว่า แล้วถ้าเราจะต้องเรียนรู้หรือเราฟังมาแล้วเนี่ย คนคนนี้เนี่ยค่ะเขาไม่ได้เรียนรู้ทางโลกอย่างเดียว ในโมดูลหนึ่งขีดสามก็บอกเราว่าเรารู้ไหมว่าการเรียนรู้มันมี สาม แบบนะ แล้วเราสามารถแยกแยะหรือวิเคราะห์ได้ไหม ซึ่งในตรงนี้ก็เลยกลายเป็นว่าจึงเป็นการบ้านนะคะที่ออกมาแล้วทำเรื่อง Biography Interview หมายถึงอะไร หมายถึงว่าท่านจะต้องไป Interview เพื่อนเพื่อจะฝึกทักษะเหล่านี้ที่ได้มาในปีหนึ่งนะคะว่าเอ๊ะแล้วเราเข้าใจไหมฟังคนเป็นไหมจับประเด็นได้ไหมวิเคราะห์ได้ไหมหา essence ของมันได้ไหม ซึ่งตรงนี้ค่ะ ครูจึงให้ทำการบ้านว่าปีหนึ่งถ้าท่านเรียนจบปีหนึ่งครบทั้งสามโมดูลท่านจะต้องส่งทั้ง คือจริงๆใน Foundation ก่อนที่ท่านจะมาเข้าโมดูลหนึ่งอะค่ะ ในพักหลังๆเนี่ยค่ะ เราขอให้ท่านเขียน Life Chart หรือ Life Panorama ของตัวเอง เก้า ช่องของตัวเองส่งมาก่อน แต่ว่าตอนหลังครูก็อะลุ่มอล่วยนะคะว่าอย่างนั้นมาส่งพร้อมการทำ Biography Interview ของเพื่อนได้ ก็แสดงว่าท่านจะส่ง Biography ที่เป็น Life Chart ของตัวเอง หนึ่ง อัน ของเพื่อน หนึ่ง อัน แล้วก็วิเคราะห์กระบวนการทั้งหมด ซึ่งเดี๋ยวเราจะพูดกันอีกทีในในคลิปถัดไปว่ามันคืออะไรค่ะ คราวนี้ค่ะพอเรามาเรียนปีสองเนี่ยค่ะ เราก็จะพบว่าเนื้อหาที่เรียนเนี่ยค่ะ ก็เริ่มขยับไกลขึ้น ในช่วงแรกเนี่ยอาจจะเป็นเรื่องของตัวเองในปีแรกอะนะคะ เป็นเรื่องของตัวเองว่าเออแล้วทำไมเราเราถึงเกิดมา กับครอบครัวแบบนี้ แต่ตอนนี้ค่ะในโมดูลสองอะค่ะ จะขยับไปว่าแล้วเราอะค่ะ จะไปทำงานร่วมกับสังคมอย่างไร เราจะเข้าใจสังคมได้อย่างไร พี่อยากจะชวนดูให้ดูอย่างนี้นะคะ ในโมดูลสองขีดหนึ่งอะค่ะเขาก็เริ่มถึงเรื่องพูดถึงเรื่อง life encounter กับ relationship มีใครจำได้ไหมคะว่าตรงนี้ค่ะ พูดถึงว่ากรรมะว่าเอ๊ะเวลาที่เราเกิดมาเนี่ยค่ะ เราทำไมคะ พี่น้องซึ่งถ้าใครมานั่งอ่านเรื่องลำดับที่ของพี่น้องมันคือการพูดถึงโมดูลสองขีดหนึ่งเนี่ยค่ะ ว่าทำไมลำดับของการเกิดของเราไม่เท่ากันนะคะ แล้วเราจะเข้าใจคนอื่นได้อย่างไรว่าคนอื่นเนี่ยเขาก็มีอุปนิสัยต่างกันกับเรา มีฉะนั้นในนี้ก็มีไดอะแกรมนะคะ มีวิธีบอกว่าเวลาถ้าสมมุติเราจะต้องทำงานกับเรื่องเพศสภาพชายหญิงเนี่ยชายกับหญิงต่างกันอย่างไร feminine masculine เป็นยังไง ครูพูดอยู่ในนี้โมดูลสองขีดหนึ่งนะคะ ส่วนโมดูลที่เป็นแล้วก็พูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ เพราะตรงนี้เราพูดถึงเรื่องความสัมพันธ์ค่อนข้างเยอะมากนะคะ ในโมดูลนี้หมายถึงว่า ความสัมพันธ์กับผู้อื่นคราวนี้มาดูโมดูลที่เป็น สองขีดสอง ที่พูดถึง Destiny Learning นะคะใน Destiny Learning คราวนี้ค่ะพูดถึงเรื่องกรรมะนะคะพูดถึง Incidental กรรมะกับ Instrumental กรรมะนะคะบอกว่าทำไมคะถ้าใครจำได้ว่าเออกรรมะที่มาเกิดกับเราเนี่ยค่ะว่าเออเป็นอุบัติกรรมหรือว่าเป็นอยู่ดีๆ เอ้ยทำไมอันนี้มาเกิดกับเรานะคะถ้าใครกลับไปอ่านเรื่องของ incidental หรือว่าเป็นเป็นกรรมที่มันก่อเกิดมาพร้อมกับเราแล้วนะคะก็จะมาเรียนในโมดูล สองขีดสอง กัน ซึ่งในตรงนี้มีอีกอันที่เป็น keyword ที่สำคัญมากเลยค่ะคือเรื่อง Seven Life Process กับ Seven Learning Process ถ้าเพื่อนจำได้นะคะว่าถ้าสมมุติว่าถ้าสมมุติเราบอกนี่คือกรรมของเราแต่เรายังไม่ยอมเอากรรมนั้นนะคะกลับเข้ามาพิจารณาหรือย่อยให้มันเป็นตัวของเราเองอะค่ะความท้าทายก็คือเราจะไม่สามารถไปต่อในขั้นต่อไปได้อะค่ะเราก็ยังเหมือนกับว่ายังวังวนเลยมี pattern เดิมของการทำงานอยู่ฉะนั้นในเรื่องนี้เองอะค่ะ โมดูล สองขีดสอง จึงเป็นกระบวนการอีกแล้วนะคะเพื่อให้เข้าใจ Seven Life Process ของตัวเองว่าแล้วถ้าเราจะเอา Seven Life Process เนี่ยค่ะไปใช้เนี่ยค่ะจะใช้อย่างไรแล้วเราจะ take charge กับตัวเองได้อย่างไรหมายถึงว่าเวลาเราบอกลูกค้าว่าเฮ้ยบางทีถ้าเราเจอปัญหาเรื่องกรรมเนี่ยหรือเจอ shadow ของตัวเองขึ้นมาในนี้ครูพูดถึง shadow ด้วยนะคะแล้วเราจะแก้อย่างไรอะค่ะมีมีวิธีการมีกระบวนการนะคะเดี๋ยวซึ่งในตรงนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะบอกว่าในในแต่ละโมดูลเนี่ยค่ะอันไหนเป็นคู่มือและเครื่องมือพี่อยากจะแยกนี้นะคะคู่มือคือสิ่งที่เราใช้เพื่อตัวเองในโมดูลนี้มีคู่มือที่จะพัฒนาตัวเองแต่ว่าในโมดูลบางโมดูลก็มีเครื่องมือที่ครูเตรียมให้นะคะฉะนั้นวันนี้ค่ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราจะส่งให้เดี๋ยวพี่สรุปให้อีกทีว่ามีอะไรนะคะและในโมดูล สองขีดสาม ค่ะมาดูค่ะ สองขีดสาม เนี่ยพูดถึงบททดสอบและการก้าวข้ามธรณีประตูพี่พบว่าความท้าทายของนักเรียนเราก็คือว่าเราไม่รู้ว่าเวลาเราพูดถึง fire trial water trial แล้ว air trial เนี่ยค่ะคืออะไร ฉะนั้นเนี่ยก็เลยทำให้เราเนี่ยค่ะวิเคราะห์ตรงนี้ไม่ขาดมันทำให้เราเวลาเราอ่านโจทย์อะค่ะเราจะทำไม่ได้ที่พี่ใช้คำว่าวิเคราะห์ไม่ขาดเพราะว่าการบ้านของปีสองคือ Biography Analysis คือการวิเคราะห์คนที่เสียชีวิตไปแล้วสังเกตนะคะการเดินทางของเราเริ่มตั้งแต่ว่าเรา interview คนที่มีชีวิตอยู่คือเพื่อนเราตอนนั้นเราอาจจะอยากเห็น life panorama กว้างๆของคนคนหนึ่งแต่อันนี้เป็นการดูเรื่องลึกลงไปแล้วว่าเอ๊ะกรรมะของเขาเนี่ยค่ะทำไมเขาถึงเลือกเกิดมาในชาตินี้ทำไมเขาถึงเลือกเกิดมาเป็นครอบครัวอยู่ในครอบครัวนี้เกิดมาเป็นลูกคนเล็กสมมตินะหรือเกิดมาเป็นลูกคนโตแล้วเขาเนี่ยค่ะย่อยกรรมของเขาอย่างไรเขาทำงานกับตัวเองอย่างไรเมื่อเขาทำงานเสร็จแล้วเขาก้าวข้ามผ่านกรรมะผ่านเรื่องของ Hero Journey ของเส้นทางเขาเองได้อย่างไรอะค่ะ อันนี้คือหมายถึงว่าเวลาที่เราไปอ่านงานของลูกค้านะคะ หมายถึงว่าอ่านที่เวลาเราพูดถึง Biography Analysis เนี่ย ก็คือเราจะพูดถึงคนที่เสียชีวิตไปแล้ว เราอ่านแล้วเราตีโจทย์ออกไหม เราเห็นไหมนะคะ ซึ่งในตรงนี้ค่ะ มันเป็นอีกอันนึงที่พี่รู้สึกว่ามันเป็นโมดูลที่สำคัญมากใน สองขีดหนึ่ง ถึง สองขีดสาม นะคะว่าเราจะเข้าใจคนอื่น เราจะวิเคราะห์ได้ เพราะเราจะเริ่มเห็น pattern ที่เกิดซ้ำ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 แล้วก็ทีนี้เนี่ยประโยชน์ของการทำงานกับ Biography ที่ complete แล้ว หรือว่าที่ท่านเสียชีวิตแล้วเนี่ยค่ะ ประโยชน์ก็คือว่าเหมือนกับมันมีรายละเอียด แต่ว่าเราจะต้องเก็บรายละเอียดนั้นให้เยอะที่สุดก่อน แล้วเราเอามาวิเคราะห์ว่าเราเข้าใจ pattern ของเขาไหม เรารู้ไหมว่าสิ่งที่เขาเกิดมาเนี่ยเขาลงมาเพื่อทำอะไรคะ ทีนี้เรากลับมาถึงเรื่องคอร์สของปี สาม แล้วนะคะ เราจะพบว่าปี สาม เนี่ยค่ะ เป็นเรื่องที่เรียนเพื่อเตรียมเราให้เป็น professional แล้วอะค่ะ หมายถึงว่าถ้าเราต้องการออกไปเป็นนัก biography consultation เรื่องอะไรที่เราจะต้องรู้และเรื่องอะไรที่เราจะต้องระวัง อย่างเช่นถ้าเราไปเจอคนลูกค้าของเราเนี่ยค่ะ เกิดมีปัญหาเรื่องสุขภาพทางจิตนะคะ หรือมีความเจ็บป่วยที่เป็นความ challenge เรื่องของ spiritual challenge หรือว่าเรื่องของเป็น illness นะคะ เป็นเป็นปัญหาเรื่องเรื่องภายในของเขา อย่างเช่น depress นะคะ หรือวิตกกังวล เราจะพบว่าโมดูล สามขีดหนึ่ง จนถึง สามขีดสาม พูดเรื่องนี้ค่ะ ครูพูดเรื่องโมดูล สามขีดหนึ่ง เรื่อง salutogenesis ซึ่งเป็นเรื่องสำคัญมากๆนะคะ ของนัก biography ว่าตัวเราเองเราก็ต้องดูแลตัวเองก่อนก่อนที่จะไปดูแลคนอื่น แล้วก็สิ่งที่เรากำลังจะทำตรงนี้ค่ะ การที่เราจะเป็น consultant เนี่ยค่ะ เราจะมีแบบฝึกหัดนะคะ ในการฝึกฝนตัวเองได้อย่างไร เพื่อจะต้องมีสุขภาวะที่ดี อย่าลืมนะคะ เราจะรักคนอื่นไม่ได้ถ้าเรายังไม่รักตัวเองก่อนครูเช่นเดียวกันค่ะ วันที่ครูเตือนเรานะคะ ว่าวันที่เราจะออกมาเป็น consult เนี่ยค่ะ เราต้องดูแลตัวเราเองก่อน รู้ว่าอะไรคือขอบเขต รู้ว่าอะไรคือข้อจำกัดของเรา อะไรไม่ควรก้าวล่วงไปที่ไม่เกี่ยวกับวิชาชีพของเรานะคะ ซึ่งในตรงนี้โมดูลหนึ่ง สามขีดหนึ่งเนี่ยค่ะ ก็เลยเรียนเรื่องมุมมองของความเจ็บป่วย หรือการสร้างเสริมสุขภาวะนะคะ ซึ่งในอันนี้สิ่งที่น่าสนใจที่เราพูดถึงนะคะ มันก็เป็นการ reflect ของ journey ของเราอะค่ะ ว่าการเรียนรู้สามทางของเราเนี่ยวันนี้เนี่ยค่ะ มันกลับมาเป็นการเรียนรู้ในเรื่องของ spiritual ซึ่งอาจจะไกลตัวเรามากขึ้น แต่ว่ามันเป็นการมองภาพรวมของโลกมากขึ้นนะคะ ฉะนั้นตอนที่เราเรียน foundation เรื่องของทำไมคะ Cosmic Law Human Development Law Earthly Law เราจะได้กลับมาเรียนอีกครั้งในโมดูล สามขีดหนึ่ง อย่างลึกซึ้งมากขึ้นว่าทำไม Law แบบนี้ใน Biography จึงเป็นเรื่องสำคัญสำหรับนัก Biography ถ้าท่านจะต้องมีวิชาชีพนี้ติดตัวไปนะคะ นั่นคือโมดูลสามขีดหนึ่งนะคะครูมีวิธีให้ meditate ด้วยนะคะว่าเราจะนั่งสมาธิอย่างไร ซึ่งตรงนี้รายละเอียดทั้งหมดเนี่ยค่ะเดี๋ยวเราจะมีส่งให้นะคะว่ามีคู่มือในการฝึกฝนตัวเองเนี่ยค่ะมีคู่มืออะไรบ้างนะคะนั่นคือสามขีดหนึ่งพอสามขีดสองกลับมาเป็นเรื่อง conflict ค่ะ ในสามขีดสองที่เป็นเรื่อง conflict เนี่ยนะคะ มันก็กลับมาอีกแล้วเรื่อง Seven Life Process ที่เราเรียนกันสองขีดสองวันนี้จะเป็นสามขีดสองที่ลงลึกมากขึ้นในเรื่อง Seven Life Process ที่เราจะพูดถึงเรื่องว่าเวลาที่เราเจอ conflict อะค่ะ เราจะ turn conflict เราจะเปลี่ยน conflict ให้เป็นความสร้างสรรค์ได้อย่างไร อันนี้เป็นเรื่องหนึ่งที่สำคัญในวันที่ท่านเป็น professional อะค่ะ ท่านไปนั่งอยู่หน้าลูกค้า แล้วซึ่งลูกค้าอาจจะมี conflict อยู่ อะไรคือภาพนำทางอะค่ะ ที่ท่านเนี่ยจะบอกเขาอะค่ะว่าโอเค คือเราตัดสินไม่ได้ถูกไหมคะ แต่เราให้ภาพนำทางได้ว่าภาพของ conflict มันสามารถ turn จากเรื่องของเป็นเรื่องของส่วนตัวกลายเป็นเรื่องของส่วนรวมได้ หรือว่าแม้แต่ปัญหาตอนนี้ที่เราเห็นปัญหาสังคมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยค่ะ มันเกิดจากการที่เราไม่สามารถ turn conflict ของเราอะค่ะให้เป็นความสร้างสรรค์ได้ ฉะนั้นในโมดูลนี้ค่ะ ก็เลยพูดถึงวิธีการ turn conflict นะคะว่าจะทำอย่างไรโดยที่เราใช้การเรียนรู้ชะตาชีวิตอีกแล้วนะคะ แล้วก็คือ destiny learning ที่เราเรียนมาเนี่ยในอันนี้ค่ะสองขีดสองกลับมาเปลี่ยนเป็นช่วยทำให้ conflict มันเปลี่ยนแปลง แล้วทำให้เราเข้าใจอะค่ะว่าลำดับชั้นต่างๆของการของโลกเนี่ยค่ะว่าถ้าเราจะต้อง turn โลกให้มันดีขึ้นกว่าเดิมเนี่ยค่ะเราจะทำอย่างไร ส่วนอันสุดท้ายนะคะ เราเรียกว่าความหมายและพันธกิจของชีวิตนะคะโมดูลสามขีดสามเรียกว่า meanings and mission ในอันนี้ค่ะเราพูดถึง holistic perspective แล้วในโมดูลอันนี้ค่ะ พูดเยอะมากเลยค่ะ เรื่องของ panorama ของเรื่องของความเจ็บป่วย ทั้งหมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น depression anxiety addiction เรื่องติดยานะคะ bipolar นะคะ schizophrenia eating disorder หรือ trauma ต่างๆ แต่ว่าเราถ้าเราฟังแล้วเพราะว่าอย่างนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะ ถ้าเราเจอถ้าคนที่มาหาเราเป็นโรคแบบนี้ แปลว่าเราต้อง refer เลย แต่เราที่เป็นวิชาชีพอะค่ะ เราเป็นนักวิชาชีพ เราต้องรู้ก่อนว่านี่คือ ขอบแค่ไหนที่เราคุยได้ เพราะบางทีเขาอาจจะมีปัญหาเรื่องของ spiritual challenge ที่คล้ายกับปัญหาเรื่องความเจ็บป่วยทางจิตนะคะ ซึ่งเราจำเป็นต้องฝึกตัวเองแล้วต้องเข้าใจนะคะว่ามาตรฐานวิชาชีพเราอยู่ตรงไหน เราจะต้องทำงานกับตัวเองอย่างไร ซึ่งในนี้ค่ะ มันก็จะกลับมาอีกแล้วอะค่ะว่าจำได้ไหมคะใน Foundation เราพูดถึง unfinished business อะค่ะ คือมันอาจจะมีเรื่องที่เราคิดว่ามันยังไม่จบ ในชาตินี้แล้วเราอยากทำนะคะในโมดูลสามขีดสามก็อาจจะทำให้เราเข้าใจได้ว่าบางทีคนที่เขาเผชิญกับปัญหาที่ยากยากมากๆในดวงจิตเขา มันอาจจะมี unfinished business หรืออะไรที่เขายังไม่ได้ย่อยไม่ได้แก้ ไม่ได้ทำงานกับตัวเอง ซึ่งในตรงนี้ค่ะ การบ้านในปีนี้ครูจึงพูดถึงเรื่อง biography study คือเราจะต้องเอาความรู้ที่เรามีทั้งหมดเนี่ยค่ะ เก้า โมดูลรวม foundation สิบ โมดูลเนี่ย ไปเป็น นัก biography consult ในภาคสนามเขาเรียกว่าภาคทดลองก่อนนะคะ ซึ่งรายละเอียดในแต่ละการทำการบ้านเนี่ยเดี๋ยวพี่คือพี่เข้าใจว่าเราเคยส่งไปให้แล้ว แต่ไม่เป็นไรค่ะ เดี๋ยวพี่จะพูดให้ฟังอีกทีนึงในรอบในในอีกคลิปวิดีโอหนึ่งแต่ที่อยากจะพูดตรงนี้ก็คือให้เราเข้าใจที่มาที่ไปก่อนว่าทำไมครูถึงพูดว่าการทำ biography interview ของเพื่อนเนี่ยมันเป็นการทำแบบคนรู้จัก อันนี้เริ่มรู้จักน้อยลงหมายถึงว่าเขาจบชีวิตไปแล้ว แต่เรามีความสนใจในชีวิตของเขา แต่อันนี้ค่ะ เรายิ่งเป็นเราเตรียมเราเพื่อจะเราจะเริ่มทำงานกับคนที่ไม่รู้จักมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าลูกค้าที่มาหาเราเราไม่รู้ว่าเขาว่าเขาเป็นใคร แต่ว่าเราสามารถใช้ biography law ทั้งหมดเนี่ยค่ะ เป็นภาพนำทางหรือ guiding image ซึ่งเดี๋ยวพี่จะพูดถึงความสำคัญของ guiding image นะคะว่าทำไมเรื่องนี้จึงสำคัญมากในฐานะนัก biography ว่าถ้าเราไม่มีภาพนำทางเนี่ยค่ะ เรามีโอกาสที่จะหลงทาง แล้วก็พาทั้ง ลูกค้าของเราหลงทางไปด้วยนะคะ ฉะนั้นการทำเรื่องของ biography study เนี่ยค่ะ ก็จะเป็นการฝึก ชั่วโมงบินของเรา เพื่อให้เราพร้อมกับการเจอลูกค้าจริงนะคะว่าวันที่ลูกค้าจริงๆมาถึงแล้ว เราจะรับมือหรือว่าเราจะช่วยทำให้เขาเปลี่ยนกรรมะของเขาอะค่ะ ให้เป็น mission ได้อย่างไรค่ะ